เมนูแรกมาแล้วครับ ยำดอกแครนะครับ นี่ครับข้าวผัด อันนี้ข้าวผัดอะไรนะ
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูจานใหญ่
ข้าวหมูกระเทียม
นี่คือเก๋านึ่งซีอิ๊วนะครับ สวยสดงดงามโอ้โห เวอร์ว้าวเวอร์ว้าวมากเลยนะ
นี่งามอยู่เด้อ
โอ้เอ็ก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 
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสู่ผู้สู่คนทุกคนทุกท่านนะครับ พบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ พวกเราต้องใช้คำว่าพวกเราวันนี้มาหลายคนนะครับ มีผมนะครับ แล้วก็มีก๊อฟแล้วก็มีแต้มแล้วก็ ธันวา <laughs> กำลังมองหลังคารถอยู่ว่า
กำลังนั่งสมาธิอยู่
กำลัง นั่งสมาธิเชื่อมจิตอยู่นะครับ กำลังเข้าฌานเชื่อมจิต
อาจารย์น้องวา
อาจารย์น้องธันวา น้องวา ครับวันนี้เราก็ มีนัดหมายกันที่จะไปเกาะล้านนัดกันตั้งนานแล้วเราก็เพิ่งมีเวลาว่างตรงกันที่จะไปเกาะล้านนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางถึงปาจีนแล้วตอนนี้ใกล้จะถึงจะเจิงเจ้าเจ้าจิงจ้าแล้วครับ <laughs> อีก100 กิโลน่าจะถึงพัทยาตอนประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ แล้วเราก็จะไปกิน อาหารร้าน เด็ดร้านดังของเมืองพัทยากันนะครับ ยังไม่บอกว่าเป็นร้านไหนเผื่อมันคลาดเคลื่อน <laughs> เผื่อ
ไม่รู้จะได้กินไหม
ไม่รู้ว่าจะได้กินร้านที่เราตั้งใจไว้ไหมนะครับ แต่ร้านไหนก็ได้มันก็เราจะไปคัดสรรร้านเด็ด ๆ ของพัทยานะครับ เราไม่ได้คัดสรรหรอกคือเขาคัดสรรไปแล้วแล้วเราแค่ไป กินตามเขาเฉยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใกล้จะผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ ใกล้จะสร้างรายได้แล้วครับ เหลืออีก100 กว่าชั่วโมงนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวดูอาจารย์มา โอ้ ว่าไงครับ อาจารย์มา ออกจากฌานแล้วเหรอ โอ้เชื่อมจิตให้แม่แต้มหน่อย เชื่อมจิตหน่อยเชื่อมจิตมาหาพ่อเก่งหน่อย โอ้ครับยังอยู่ในฌานอยู่ครับตอนนี้ นี่คือ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่ขึ้นทางด่วนนะครับ
เอามารับบัตรก่อน
เอาบัตรบ่ เอาก็
500 บาทครับ
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
500 บาท
500 บาทโอ้ ทำไมธันวาถึงรู้ธันวาเชื่อมจิตกับเขาอ่ะ ไหนลองทำท่าเชื่อมจิตหน่อย
มันไม่ได้จ่ายหรอก
ยังเดี๋ยวมันไปลงไหนนู่นแหละค่อยจ่ายเพราะมันลงได้หลายที่
ตอนนี้เราก็กำลัง มุ่งหน้าสู่ชลบุรีนะครับ ใกล้ค่ำแล้ว6 โมงแล้ว เป็นครั้งแรกในการเสียค่าทางด่วนนะครับของผมนะฮะ
จะขึ้นด้วยใช่แล้วขึ้นยังไงวะ
ทั้งหมด 75 บาทนะครับ ค่าทางด่วนไม่รู้ขึ้น จากไหนแล้วก็ลง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าลงที่ไหน
สุดทางลงหมดครับตอนนี้
สุดทาง ครับมุ่งหน้าสู่พัทยาครับ เราก็จะไปหาร้านอาหารกันนะครับ เอาแล้วครับ ท่านผู้ชมทุกท่านแล้วครับ มาถึงพัทยาแล้วครับ มาถึงร้านอาหารแล้วร้านที่เราตั้งใจไว้อะ มันเต็ม เราก็เลยมาแวะที่ร้านปลาทองต้นตำรับนะครับสั่งไป 2-3 อย่างแล้วก็พร้อมเครื่องดื่มเย็นๆนายจะพาเราไปไหนนะ
ไปนากาตะ
อ๋อแอมไปไหม ไม่รับงานทหารฝรั่ง ไปแล้วจะพี่จะพาไปดูโชว์
ไปไป
ธันวานอนอยู่โรงแรมคนเดียวนะ
เอาธันวามันนอน
จะกินอะไรนะวันนี้ ไม่เกี่ยวครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมเมนูกันว่ามีอะไรบ้างประมาณ 3-4 อย่าง เมนูแรกมาแล้วครับ ยำดอกแครนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมกัน ชื่อเมนูว่ายำดอกแคร แล้วก็ ชิมเลย
เนี่ยดอกแครไม่เคยกินเลย
เขาก็บอกเคยคือกัน
มันยำทั่วไป
เอาแจม เอา พี่จะตัดลงปกเขาไหม
ฮะ
จะเอาลูกแปะปกเขาไหม
เอาลูกหูสวยแปะเลย
อร่อยอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไร
ใช่ไหม
ก็ยำปกติเหรอ แต่ใส่ดอกแคร
ไหนมาลอง มา
กินกุ้งหน่อยดิ เนี่ยคนกินดอกแครยำดอกแครกินแล้วดอกแคร
ก็ยำดอกแคก็กินดอกแคแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอข้าวผัดลูก
รสชาติยำจัดจ้านมาก เด็ดเลยรสชาติยำถือว่าเด็ดครับ ดอกแคก็ลวกมา ไม่ขม
สีมันจืดเนาะแต่ว่ารสชาติไม่จืดนะ
จืดๆรสชาติไม่จืดรสชาติจัดจ้านดี รสชาติแบบเด็ดเลยล่ะ ดอกแคก็ไม่ขมนะครับ นี่ครับข้าวผัดอันนี้ข้าวผัดอะไรนะ
ข้าวหมูข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูจานใหญ่
ข้าวหมูกระเทียมปูแม่งข้าว
มาชิมเอาชิม ใครเป็นคนชิมธันวาเป็นคนชิม
อาชิมมารีวิวให้พ่อเก่งหน่อย
ไอ้ ชิมให้พ่อเก่งหน่อย
ข้าวผัดปู
จะได้ออกทีวีแล้ว
ออกทีวีอีกแล้วเหรอ
ออกทีวีอีกแล้ว
อ
เปิดเบิ้งมือละสามรอบ
อกช่องพ่อเก่ง
เบิ่งเนี่ยหารอบมัน มือนึง
ดูเยอะๆจะได้ยอดวิวเยอะๆ เอาชิมหน่อยโอ้ยเจ๊กหล่อนะวะ
ไหนรีวิวหน่อยครับรสชาติเป็นไง
อร่อยไหมครับ บอกรสชาติหน่อย
อร่อยไหมครับเป็นไงบ้างครับ
อร่อยไหม
ไหนเป็นไงบ้างครับ
อร่อยไหม
บอกรสชาติหน่อย
พูดสิ
เดี๋ยว พ่อเก่งไม่ให้ชงเหล้าให้เลย
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยไหม รสชาติต่อ
ไหนเยี่ยมไหมไหนยกนิ้วเพื่อนเราดิ ไหนลองยกนิ้วดินิ้วไหนยกนิ้วไหน
ยกดีๆนะ มาเดี๋ยวผมชิมเองนะครับ น้องธันวาเชื่อมจิตอาจจะเขิน กล้อง แต่ผมชิมเอง ร้อน อร่อยครับอร่อย แล้วก็จะมาชิมน้ำเก๊กฮวยกันนะครับ อร่อยอร่อยน้ำเก๊กน้ำชิมน้ำเก๊กฮวยนะครับ
โอ้ของมันตายตัวดิ
อร่อยโอ้โห ชิมจนหมดแก้ว เราก็ต้องตามนะครับมันเป็นกฎที่เขาพาทำนะครับเราก็ต้องตาม อร่อย ครับนี่คือเก๋านึ่งซีอิ๊วนะครับ สวยสดงดงาม ตามท้องเรื่องนะ มาเรามาชิมกัน เรามาชิมเก๋ากันนะ ขอชิม น้ำซีอิ๊วก่อน น้ำซีอิ๊วก่อนนะ ถือว่าซีอิ๊วใช้ได้เลยครับ มาดูเนื้อ เด้งมากครับ เนื้อเด้งมาก เราวางก่อน
เลยไม่เป็นไรไม่ต้องตัด
แล้วก็
วางไว้บนจานเลยลูก
เอาน้ำซีอิ๊ว ราดลงไป แล้วก็โซยมันขึ้นมา
กินปลาไหม
ปลา มา อร่อยวันนี้บอกเลยอร่อย หวานนุ่ม หวานเหรอหวานหวาน นะแต้มชิมหน่อย
อะไร
ชิมแล้วเหรอ
ชิมละ เนื้อนุ่ม
โอเคครับ ก็คือ
ลองดูปลาตัวไม่เกินโลนะ7 ขีด
ครับผมครับ
ปลาธรรมชาติไม่ใช่ปลาเลี้ยงเนื้อนุ่มๆลองดูครับ
อ๋อครับผม คือ ดีครับเก๋าที่เรากินมันก็อร่อยอยู่แล้วนะ
นุ่มแต่ไม่ยุ่ย มันสดนะเนาะ
เนื้อเด้งดีเนาะ
เออ
หมดจาน แม่ไม่ให้เล่นนะลงบอร์ดนะ
กินให้หมดนี้ด้วยลูกด้วย ไม่งั้นพรุ่งนี้ไม่ได้ไปเล่นเรื่องฮาร์เบอร์แลนด์นะ
หาเรื่องเล่นไปตรวจไซเบอร์แลนด์ก็ตรวจร่างกายผักไม่กินข้าวก็ไม่กิน
ปลาเก๋า ขายดีสุดในร้านแล้วมั้งเนี่ยโต๊ะเรามี
ไม่ได้เดินมา
แต่ที่ไหนถ้าเป็นปลาเก๋าสดก็อร่อยแล้ว
ใช่
ขนาดว่า ไอ้ไม่สดแบบ ฟิตฟิตก็ยังอร่อยอะ แต่ถ้าสดก็แบบคนละเรื่องเลยเนาะเนื้อมันเนาะ
ถ้าไม่ใช่เก๋าเลี้ยงแบบเก๋าทะเลที่ตกได้อะ
ยิ่งยิ่งอร่อย
ชื่อร้านปลาทอง ปลาทองต้นตำรับนะครับชื่อร้าน โอเคเราก็เช็คบิลมา เดี๋ยวผมเปิดดูก่อน เราเช็คบิลมา 1,930 บาทนะครับ เนี่ย ก็โอเคครับอาหารอร่อย ก็ใครมาพัทยาเนี่ยก็มาแวะ ดื่มกินกันได้นะครับ ในร้านปลาทองต้นตำรับอร่อยมากไม่รู้อยู่เส้นไหน search หาเอา โอเคเดี๋ยวเราก็เดินทางไปที่พักก่อนนะครับ หลังจากที่เราไปกินข้าวเสร็จนะครับเราก็เดินทางมาถึงโรงแรมแล้ว ไม่รู้ว่าชื่อโรงแรมอะไรอะแต่ก็ ดีดีดีโรงแรมดีครับโทนสีดำ ดูรอบๆ ดี โรงแรมชื่ออะไรครับ
Golden Tulip Essential Hotel โอเค
Golden Tulip Accessory อะไรนะ
เอาให้พ่อเก่งไง Golden Tulip Essential Hotel
<laughs> ชื่อ ไปเราก็จะขึ้นไปห้องพักกันนะฮะ โรงแรมชื่ออะไรนะอีกที
Golden Tulip Essential Hotel นี่ลูก
Golden Tulip ไป เอาเขาไม่มาหรอ
ถามดิ
เขาเป็นคนโกดได้ละ
เขากดให้เราอ่ะทำไมนายไม่ถามเขาอ่ะ
จากแล้ว
งงถึงกับงงเลยครับ
ทำไมท่านมาไม่ถามเมื่อกี้เขากดลิฟต์
ชั้นสองเหรอ
อืมสอง
โอเคอยู่
เขาอยู่ชั้นไหน
สอง
ชั้นสองยังย่างขึ้นลิฟต์นะ
เก่งอยู่ชั้นสี่
เอากระเป๋ามันเยอะคุณไปเดิน
ไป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 
ทางไหน เราได้ เลขห้องคือ210นะครับอะไร210เลขห้องของเรา210ไปห้อง ใช้สระน้ำอยู่ใส่เขาคือพากันเปียก
ข้างล่างไง
ฮะ
เดี๋ยวไปเนี่ย
มีสระน้ำเลยนะครับ
เลขไหนเลขดูเลขนี้ห้องเราอ่ะดูเลขในกุญแจนี่ห้องไหน ใช่ไหม ใช่เปล่าไหน ไหน มาได้ไปอีกไม่ใช่อ่ะไหน
เลขอะไร
นี่เรามาถึงห้องเราแล้ว
ไหนดูเลขดิ อันไหน อันนี้เหรออ่ะเก็บกุญแจเลย
เอา เทนเทน โอเค มาถึงห้องแล้วนะ เอาไฟบออก ฮะเสียบแล้ว โอ้เสียบผิดด้านฮะมาเนี่ย มาออกแล้ว <laughs> ตกใจเบิด ห้องก็ดีครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจห้องกัน มา เอา ทำไมเราได้เป็นเตียงคู่ล่ะ มีตู้เย็น เอาเครื่องดื่มเราแช่ไว้ โอเค นั่นก็จะเป็นระเบียง อ๋อเป็นระเบียงน้ำโอ้ห้องใหญ่นะครับ เป็นระเบียงนั่งอ๋อสระว่ายน้ำอยู่ตรงนั้น นั่นไงสระว่ายน้ำอยู่ตรงนั้น มันก็มีคนไป เล่นน้ำดื่มด่ำอะไรโอเค เดี๋ยวเราไป สำรวจห้องต่อ มา ก็มีกระจก นี่นะฮะ เอาไว้ แต่งเนื้อแต่งตัวก็มีทีวี มีปลั๊กไฟตู้เย็น ชั้นกาแฟน้ำมีตู้เซฟให้เนี่ย แล้วก็ห้องน้ำ ชักโครกแล้วก็มุมอาบน้ำนะครับ แล้วก็ เป็นอ่างล้างหน้า ตรงนี้ ห้องก็ เป็นแบบธรรมดา เป็นแบบธรรมดา แล้วก็โรงแรมดี มีสระว่ายน้ำ และแล้วเราก็มาถึงดินแดนที่เรา ใฝ่ฝันแล้วนะครับ ตอนนี้มันมืดนะฮะผม แบบว้าวผมก็อยากถ่ายให้ดูอยู่นะฮะ ว่ามันเป็นยังไง
รถตู้กำลังดิวเลยครับรถตู้
รถตู้มานะ ก็โอ้โห เวอร์ว้าวเวอร์ว้าวมากเลยนะ
นี่งามอยู่เด้อ
โอ้เอ็ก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 
นี่
เอ็กมาก
เก่งจอดอยู่หอเท่าไหร่เก่งถามได้บ่เก่ง
ไม่ เราผ่านเฉยๆเราจะคุยไหม
นี่สองคนนี่ว่าเดี๋ยวจัดเนี่ย
เราจะคุยไหมงามอยู่บ่สองคนเนี่ย
ว้ายคิดดิ ไฟอล่างชา
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่อยากจะพากครับ
เหลียว
เหมือน <laughs>
นี่
ที่เขาบอกจริงๆครับท่านผู้ชมครับดินแดนแห่งนี้
ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์
โอ้โห ไหมคะพี่เขาบอกว่าไปไหมคะพี่เขาบอกแต่โอ้เสียดายครับผมไม่มีตังค์
นี่มีอีกซอยหนึ่ง
ผมไม่มีตังค์ครับ
เลี้ยวซ้าย
มันอาจจะมืดหน่อยนะครับซ้ายหรือขวา
ซ้าย แล้วก็ซ้ายต่อเลยซอย
มันอาจจะมืดหน่อยนะครับ ก็คือผมหลงทางมาครับที่นี่ที่ไหนครับดินแดนอะไรกันเนี่ย ผมอยากจะถ่ายแบบให้ดูนะครับ
นี่
เดี๋ยวโอเคเอาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียเรื่อง ไอ้นั่นนะครับ ก็คือผมก็มาแวะดูนะฮะ
นี่แม่เรากวักมือไปไหน
โอ้โห มันสวรรค์ชัดๆ
นี่ซอยนี้นี่ก็ใช่นี่
อยากมีตังค์สัก100,000นะครับ
นี่ดูดิ จีนมา
โอ้โหจีน อยากมีตังค์สัก100,000อ่ะ โอ้สักลายสักลาย นี่โอ้โหโคตรดุเลยนะอยากก็คือมันสิกินกูอย่าง <laughs> คือเขาจะกินผมนี่แหละครับ โอ้เด็ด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 มีซอยอีกไหมเพื่อน
เมื่อกี้นี่ซอยเมื่อกี้นี่ได้ไปเข้าไปอ้อมใหม่ก็ได้ไปดูซอยเมื่อกี้กันก่อน
โอ้โหนะครับที่เขาบอกว่าหลังปั๊มเชลหลังปั๊มเชลนะครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น
บางจากแล้ว
บางจากนะครับ นี่นะครับอะไรนะ
หลังปั๊มเอสโซ
Hotel 99
Hotel 99เข้ามารวด
แหล่งตำนานนะครับในที่สุดผมก็ได้มาเยือนแล้ว ผมเห็นแต่ เขามากันใช่ไหมที่เขาแบบ ในคลิปในอะไรเขามากันนะครับ โอเคเราก็แค่นี้แวะเวียนมาแบบ หอมปากหอมคอมาดูแบบ มันบ้านนอกเข้ากรุงเนาะบ้านนอกเข้ากรุงเนาะก็อย่างนี้แหละ โอเคครับพอหอมปากหอมคอ และแล้วนะครับพวกเราก็เดินทางมาถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากที่ไป ท่องราตรีมาอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า มันอะไรหลายๆอย่าง ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับคือ ใน walking เนี่ยใน walking street มันก็เขาไม่ค่อยให้ถ่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีคนถ่าย นะครับผมก็เลยไม่ถ่ายแล้วก็กลับมากับเพื่อนก๊อฟเหมือนเดิมนี่ครับมา แล้วก็มานั่งกงกัน ที่ห้องเหมือนเดิมนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับการเดินทางมาพัทยา